ข้าวโพดมาต้มใส่ตู้เย็นเอาไว้ใส่ฟิตไว้กิน ช่วงหน้าหนาว
จะตู้เย็นแล้วนี่ สวัสดีค่ะ หนูมาแกะข้าวต้มไว้กินตอน
ข้าวโพดค่ะไม่ใช่ข้าวต้ม <laughs> ข้าวโพดค่ะ
วันนี้หนูมากินค่ะ วันนี้หนูมากิน
แกะ
วันนี้หนูมากินอะไรนะคะ
แกะข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
แกะค่ะไม่ได้กินค่ะมาแกะค่ะยังไม่ได้ต้ม
ข้าวโพดค่ะหนูกินหนูว่าแกะข้าวโพดค่ะเอาไว้กินตอนหน้าหนาวค่ะ
หัก จะเออ หักหักเลยหัก หักนี่หักหักนี่ เอ้하나 샤 잘했어
นี่ค่ะเราก็แกะเป็นประมาณถ้าข้าวโพดแกะกับแกมือก็เท้าเลย
เดี๋ยวไปเจอที่ตลาดถูกๆค่อยซื้อมาอีก กินดี
ว้ายทำไม่ได้
นี่โอเค จับ นี่ โอเค อ่า ไม่จะไป โอเค เดี๋ยว หนูก็หลอกมาให้มันมืดก่อนนี่หลอกให้มันมืดกันนี่이렇게 이렇게 잡아요 이렇게 이렇게 잡아 หักอย่างนี้อ่ะเห็นปะ หัก เออ잘했어เออ 맞지? 에이 잘
ค่ะได้อันเดียวแล้วค่ะดีเลยค่ะ
옥수수 เป็นฝักเต็มนะ เต็มทุกฝักเลย
ถ้าเขาแก่แก่เขาพ่อมันก็แก่ตาม
<laughs> คนแก่แก่แล้วคนแก่แก่ข้าวโพดก็แก่แล้วคะ <laughs> ทำไมดูปากดีจังคะ
เขาทำไมยังไงน่ะตอนนี้เห็นจะหักเลย
ฮะ เออจับตัวนั่นแหละ น่ะ <laughs> เลาะเลย
ดีใจจังเลยที่เจอจะได้ไปโรงเรียนแล้ว
ถุงนี้ 13,000ก็ประมาณ300-400เกือบ400 บ้านเราอะ 300 กว่า
อืม ปากคำไซจี หืม
13,000 วอน
아빠 고맙습니다.
ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ เราก็จะมาแกะแล้วก็ต้ม ต้มเสร็จก็รอให้เย็น แล้วเราก็ใส่ถุง
มีอันเดียวที่ไม่ค่อยดีเนี่ย
ใส่ไว้กินได้นานๆ
ตรงเนี้ย
ช่วงหน้าหนาวมันจะแพง
ขอถึงแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ่าย
คนเกาหลีเขาจะถนอมอาหารไว้แบบนี้แหละ ซื้อมาต้มเยอะๆ แล้วก็ใส่ฟรีซไว้ เวลาจะกินก็เอาออกมา เวฟหรือไม่ก็ต้ม แป๊บเดียวก็กิน